สวัสดีครับผมบูมนะครับวันนี้ผมก็จะไม่ได้มาสอนเล่นกีตาร์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับชื่อว่าแอปพลิเคชัน Chord AI นั่นเองนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับผมอ่ะแอปพลิเคชันนี้พอดีว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยรุ่นพี่ผมได้แนะนำแอปพลิเคชันนี้มาให้ผมลองเล่นนะครับซึ่งผมลองเล่นดูแล้วเนี่ย ตลอดวันสองวันเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ต้องการแกะเพลงหรือว่าคนที่ต้องการแกะเพลงที่มันมีใน YouTube แต่ว่า search หาคอร์ดแล้วไม่เจออะไรแบบนี้นะครับหรือว่าผู้ที่เริ่มเล่นกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถใช้แอปนี้ได้เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างหลากหลายประโยชน์เลยทีเดียวนะครับอ่ะแอปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นให้ดูก่อนอ่ะ เป็นไอคอนนี้เลยนะครับผมอ่าเมื่อเข้าไปเนี่ยก็จะมี select media ให้เรานะครับก็ให้เราเลือกที่มาของเสียงนะครับเพื่อ import เข้าไปให้ เอ ไอ เขาอ่านคอร์ดให้เรานั่นเองนะครับมาดูที่อันแรกนะครับเป็นรูปไมโครโฟนอ่ะพอผมกดเข้าไปเนี่ย อ่ามันจะมีปุ่มให้ record นะครับเมื่อเรากด record เนี่ยเราเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปจ่อตามลำโพงหรือว่าที่เราเล่นกีตาร์หรือว่าอะไรก็ เอ ไอ ก็จะอ่านคอร์ดให้เรานะครับทีนี้เรามาดูความแม่นยำของมันนะครับว่าแม่นยำประมาณไหนเดี๋ยวผมจะลองเล่นคอร์ด A minor เซเว่น ดี เซเว่น B minor เซเว่น แล้วก็ อี เซเว่น ให้ดูนะครับแล้วก็ดูว่า เอ ไอ เนี่ยเขาจะจับคอร์ดให้เราแบบแม่นตามที่เราเล่นหรือเปล่านะครับอ่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าจับคอร์ดได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับผมก็อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในเวอร์ชันฟรีเนี่ยเขาจะไม่สามารถอ่าน tension ที่มันเป็น ไนน์ หรือว่า สิบเอ็ด สิบสาม อะไรแบบนี้ได้นะครับก็ เขาจะอ่านมาให้คร่าวๆเป็นคอร์ดเซเว่นนะครับผมอ่ะมาดูที่อันต่อไปนะครับอันต่อไปนะจะเป็นการ copy link ยู อาร์ แอล นะครับจากสื่อต่างๆเช่นจาก Facebook ก็ได้อันนี้ผมได้ copy link ที่ผมเล่นกีตาร์นะครับไว้บน Facebook แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอามาวางดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ โอเคก็รอโหลดนิดนึงนะครับ อ่ามันก็จะ analyze คอร์ดมาอ่าทีนี้ลองฟังกันดูครับ โอเคครับอ่า แล้วก็มาที่อันต่อไปนะครับอันต่อไปจะเป็นการเลือกไฟล์เสียงจากมือถือของเรานะครับเพื่อ import เข้ามาให้ เอ ไอ อ่านคอร์ดนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็น YouTube นะครับลิงก์จาก YouTube อันนี้ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับอ่ามันก็จะมาที่หน้า YouTube นะครับแล้วก็สามารถ search เพลงได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะ search เป็นเพลงผมเองแล้วกันเนาะ จะได้รู้เลยว่า คอร์ดมันแม่นแค่ไหนนะครับเพราะว่าเพลงผมเป็นคนอัดเองเนาะ โอเค อ่ะเพลงนี้นะครับก็เอาเข้ามาแล้วมันก็จะรอโหลดนิดนึงนะครับทีนี้เราก็จะสามารถกด play ไปพร้อมกับ YouTube แล้วก็สามารถดูคอร์ดไปพร้อมกันได้เลยนะครับลอง play ดูนะครับ
และเธอจะรู้ไหม
จะสังเกตว่าตรงนี้มีการบอกคีย์ด้วยนะครับ ทางซ้ายแล้วก็ทางขวามีการบอก tempo ด้วยนั่นเอง
เธอจงรู้ไว้ ฉัน
โอเคครับจาก YouTube ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ด้านล่างเนี่ยจะมีการปรับ pitch ได้นะครับ เช่นแบบเราคาด capo ที่ fret หนึ่ง fret สองอะไรแบบนี้ สังเกตคอร์ดข้างบนก็จะเปลี่ยนตามไปนะครับ ค่อนข้างสะดวกมากเลย ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น audio นะครับ audio ก็คือการ pitch audio นะครับ แต่ว่าตรงนี้ จะทำกับ YouTube ไม่ได้ จากไฟล์อื่นๆทำได้นะครับ แต่ต้อง ซื้อ Pro นะครับ ซื้อที่เป็นเวอร์ชัน Pro มาใช้นะครับ ตรงด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านที่เป็นคอร์ดเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า basic ถ้าจะเอาเป็นคอร์ดที่ค่อนข้างละเอียดเนี่ยก็ต้องใช้ Pro เหมือนกัน voicing ก็เหมือนกันนะครับผม อ่าตรงนี้เป็นหน้านี้นะครับเป็น grid view นะครับ ก็เขาจะบอกว่าในหนึ่งห้องเนี่ยเราเล่นคอร์ดนี้ห้องต่อไปเราเล่นคอร์ดอะไร ตรงนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ speed อ่าสามารถปรับ speed ได้ สมมุติว่าเพลงเนี่ยอ่าเพลงเนี้ย speed ร้อยเนาะ
ฉันนั้นไม่เคยลืมเธอได้ลงเลยสัก
อ่าเราเล่นไม่ทันปรับให้เหลือสักแปดสิบ
ฉันลืมไม่ลงสักที
อ่า speed มันก็จะตามให้นะครับ ซึ่งค่อนข้างสะดวกเลย ต่อไปนะครับก็ตรงนี้นะครับด้านขวาล่างเนี่ยมีคำว่า loop อยู่ ตรงนี้ค่อนข้างสะดวกเวลาเราจะซ้อมแบบเจาะเป็นท่อนๆไปนะครับ เราก็เริ่มกดที่ loop ได้เลยนะครับ กด start ปุ๊บ แล้วก็ เราจะซ้อมไปถึงท่อนไหนเนี่ยเราก็เลื่อนไปสมมุติว่าถึงท่อนนี้แล้วกัน แล้วเราก็กด end ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้เวลาเรากด play เนี่ยมันก็จะ play อยู่ใน loop ของเรานะครับ
รู้ไหม ว่ารักครั้งนี้ฉันไม่เคยจะลืม
อ่า
และเธอจงรู้ไว้ ฉันนั้นยังคิดถึง
อ่ะสมมติว่าจบ loop
นานเท่าไร รู้ไหม
อ่ะมันก็จะกลับมา play ใหม่ให้เรานะครับ ซึ่งสะดวกเวลาซ้อมมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น Instrument ให้เลือกนะครับ ด้านบนเนาะ กดเข้าไปก็จะมีเป็นกีตาร์ ลองเลือกเป็นเปียโนก็จะเป็นคอร์ดเปียโนแสดงให้ข้างล่างนะครับ หรือว่าเป็นอูคูเลเล่ก็ได้อ่า แล้วก็ด้านนี้นะครับ ตรงสามจุดเนี่ยนะครับ มี capo ก็คือคำสั่งเดียวกับ pitch นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรเนาะแบบเดิมเลย แล้วก็ มี add to playlist เราสามารถเลือก playlist ที่เราสมสมมติเราอยากซ้อมสามเพลงนี้เราก็เพิ่มมันไปใน playlist ได้ อ่าก็กด save ก็จะเพิ่มเข้าไปใน playlist ของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น export พี ดี เอฟ นะครับ เวลาเรากดมาเนี่ย อ่ามันก็จะขึ้นคอร์ดมาเป็นห้องๆแบบนี้ให้เลยค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับนักดนตรีกลางคืนที่บางทีเราต้องการจะเล่นเพลงนี้ในคีย์อื่น แล้วก็เลือกคีย์นะครับ แล้วก็ มันก็จะ เป็น พี ดี เอฟ แบบนี้มาให้เลย สะดวกมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นการแชร์ลิงก์แล้วก็เป็นการ setting ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น setting เนาะ เลือกภาษาได้นะครับ ใช้ภาษาอะไร แล้วก็ ตรงนี้เป็น note name นะครับ note name ก็คือเราจะเราจะเลือกเป็น C D E F G หรือว่าเป็นโดเรมีฟาซอนมันก็มีให้เลือกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมีเป็น left hand guitar ให้ด้วยสำหรับคนที่เล่นกีตาร์มือซ้ายนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแอป Chord AI ก็โหลดใช้ฟรีนะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องใช้เป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ ก็อาจจะเสียตังค์นิดนึงเดี๋ยวผมลองกดให้ดูว่ามันเสียเท่าไหร่เนาะเนี่ยครับก็เขาก็จะมีบอกรายเดือนรายปีอยู่ที่เดือนละเท่าไหร่ครับก็ถ้าใครต้องการติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อนะครับ ก็สามารถกด Subscribe กดติดตามช่อง Theera Music ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบูมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ